ธรรมชาติเนี่ยเขามีความเป็นเอกลักษณ์ในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีเขาเรียกมีความหลากหลายนะฮะจะทำยังไงให้ความต้องการของมนุษย์ที่จะใช้ประโยชน์จากธรรมชาติเนี่ยไม่เอ็นเอียงไปทาง ของความต้องการของมนุษย์ ถ้าเราจะใช้พันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ ที่จะมาสนองตอบความต้องการของเราเนี่ยเราต้องการพันธุ์ที่ดีที่สุด เพราะว่าเราลงทุนน้อยแล้วก็ได้ประโยชน์มาก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ย พันธุ์พืชดั้งเดิม เขาก็ควรจะมีชีวิตอยู่ของเขา สัตว์ที่ดั้งเดิมก็ควรจะมีชีวิตอยู่ของเขา และความเป็นดั้งเดิมตรงนี้มันจะสะท้อนให้เห็นถึงเอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่ ความสูญเสียทางธรรมชาติเนี่ยเกิดจากการนำเอาทรัพยากรธรรมชาติไปใช้แบบเกินศักยภาพ มันจะมีการเอา เขาเรียกว่าพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์เป็นพันธุ์ที่โดมิเนตเข้ามาในประเทศ ถ้าเราไม่ควบคุมให้ดี ก็จะเกิดการเขาเรียกว่าการโดมิเนตพันธุ์แท้ของเรา กฎหมายความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยคุ้มครองไปถึงพันธุกรรม DNA ทั้งหลายนี่นะครับ เขาสามารถเอา ยีนพวกนี้เพื่อไปพัฒนาต่อไปเพาะพันธุ์ต่อได้ แล้วก็ไปทำเป็นเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ รอบๆบ้านเราเจอแล้ว อย่างเช่นอินโดนีเซียเจอปัญหาเช่นเดียวกับประเทศไทย เราเรียกกันในภาษาของเราว่าโจรสลัดชีวภาพ เขามาเอาประโยชน์จาก องค์ความรู้ที่ได้เนี่ยเอาไปทำเป็นจดทะเบียนสิทธิบัตร เกี่ยวกับยาเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยเราไปให้สัตยาบันเรื่องอนุสัญญาความหลากหลายทางชีวภาพ แล้วก็ตอนที่เราให้สัตยาบันเนี่ย เราก็ไม่มีกฎหมายพรบนะฮะ แต่ว่าเราก็พบว่ามีถ้อยคำอันเนี้ยอยู่ในรัฐธรรมนูญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือรักษาสมดุลในระบบนิเวศบวกกับ การคุ้มครองความหลากหลายทางชีวภาพ อันนี้คือจุดหนึ่งที่คิดว่านักกฎหมายเนี่ยเราจะทิ้งสิ่งนี้ไม่ได้ สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติก็บอกว่ามีความอยากจะได้กฎหมายที่เกี่ยวเรื่องนี้ เราก็เลยระดมนักวิชาการเข้ามาช่วยดูกันว่าถ้าในทางวิชาการในเชิงกฎหมาย ควรจะต้องมีกฎหมายว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพหรือเปล่า พันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ที่ได้รับการตัดต่อยีนหรือที่เราเรียกกันย่อๆว่า GMO นะครับหรือ LMO ก็แล้วแต่ มันไม่ควรจะต้องเข้ามาปะปน กับพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ที่เป็นธรรมชาติ เพราะมันอาจจะทำให้เกิดการกลายพันธุ์ได้ ฉะนั้นในพรบฉบับนี้ก็ให้ความสำคัญว่า ทำยังไงให้สองกลุ่มเนี่ยที่เขาสามารถปลูกได้เนี่ยอย่าปนกัน ชาวบ้านจะได้ประโยชน์ยังไงอันนี้เราก็เขียนกฎหมายรองรับไว้ว่าก็ต้องขอความยินยอมนะ และการขอความยินยอมตรงนี้เป็นเงื่อนไขของการจดสิทธิบัตรครับ กฎหมายระหว่างประเทศก็บอกว่าถ้าคุณไปเอาพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์จากพื้นเมืองมาแล้วคุณไม่ไป หาใบรับรองว่าได้เซ็นยินยอมเนี่ยคุณมาจดสิทธิบัตรไม่ได้กฎหมายเราก็จะรองรับตรงนี้ไว้ กรณีของการเอาไปเพื่อทำการค้าเนี่ยเราต้องมีหลักเกณฑ์เข้มงวดแล้วก็ขอให้ทางชุมชนเนี่ยเข้ามาดู ในร่างฉบับนี้เนี่ย เราอุดช่องว่างเป็นกฎหมายอุดช่องว่าง ชุมชนหรือประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์ร่วมมือกับรัฐ ในการใช้ประโยชน์แล้วก็การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติงั้นถ้าเกิดเรามีทำเป็นสัญญาเป็นกิจจลักษณะเนี่ย ปัญหาในเรื่องที่ว่า จะไปต้องดำเนินคดีอะไรพวกนี้ก็หมดเพราะว่าเราถือว่าเป็นเรื่องสัญญาร่วมกันแล้วก็เป็นความร่วมกันที่สอดคล้องรัฐธรรมนูญ เราให้ความสำคัญกับชุมชนมากครับ เพราะอะไรเพราะว่าการจัดการหรือว่าการอนุรักษ์เนี่ยรัฐทำเองไม่ได้หมด เรารัฐมีคนจำนวนน้อยมากแต่พื้นที่ในการอนุรักษ์เยอะมาก ถ้าชุมชนร่วมมือกันเนี่ยจะเหมือนเป็นเกราะป้องกัน การ รักษาไว้ซึ่งการอนุรักษ์ซึ่งตรงนี้ มันก็ขยับหลักเกณฑ์ของกฎหมายเดิมซึ่งคิดว่าหน้าที่ในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติเป็นของรัฐแต่ความจริงไม่ใช่ครับเป็นของทุกคนนั่นแหละ นะฮะเพราะว่าทุกคนก็มีหน้าที่ แต่ว่า ช่องทางที่จะเข้าไปเพื่อจะให้เขาดูแลเนี่ยเราไม่เปิด งั้นถ้าเกิดว่ามีกฎหมายฉบับนี้หรือว่าการผ่อนปลนของกฎหมายอนุรักษ์ทั้งหลายเข้ามา ก็จะทำให้สอดคล้องกับ หลักเกณฑ์ที่ในสากลเขาร่วมมือกัน ในแง่ของการที่ว่าในเมื่อเป็นชุมชนแล้วก็มีองค์ความรู้เนี่ยก็สามารถเข้ามาร่วมกับรัฐในการช่วยอนุรักษ์ได้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยครับว่า ชุมชนซึ่งมีองค์ความรู้เดิมอยู่แล้วเนี่ย พอมีกลไกของกฎหมายหรือว่านโยบายเข้ามาเนี่ยชุมชน น่าจะร่วมกันในการพัฒนาองค์ความรู้แล้วก็เข้ามาร่วมในการอนุรักษ์เพราะ กฎหมายก็เปิดช่องให้